อ่าเราก็รับรถคันนี้มาจาก รามคำแหงยี่สิบสี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็เสียงประมาณนี้ รถไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ แต่เสียง ดังประมาณนี้เลย ก็รถคันนี้นะครับ ตอนมาเครื่องดังนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดหมื่นเก้านะครับ ก็ฟิตท่อนล่างท่อนบนนะครับ แต่ท่อนบนเป็น upsize นะครับ เป็นลูกหกสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดู มือเดียวนะครับ เครื่องเงียบๆ อ่า ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่อง อุดท่อนะ ถ้าอุดหมดนะ เครื่องจะดับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ เครื่องเงียบๆ เร่งได้ปกติ ไม่มีไฟเครื่องโชว์ โอเคครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ